โอเคนะครับพี่เขาก็มาจากจังหวัดสุพรรณเนาะ
ครับ
เอาพระมาแบ่งปันเดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้พระอะไรบ้างส่วนใหญ่พวกนี้จะ ยังไม่ค่อยแพง ย่อยๆ อ๋ออันนี้พี่มีเป็นถุงเลยใช่ไหม
ครับ
องค์หนึ่งไม่แพงถ้าเป็นแพงมีรุ่น39กับ47สองรุ่นใช่ก็คือรุ่นที่พี่มีอยู่เนาะรุ่นแรกกับปั๊ม
39 47นี่เท่าไหร่ครับ
47ก็ขายผมขายอยู่พันนิดๆอะครับพี่ตอนเนี้ย
อืม
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็ พันกว่าพันปลายถึง2,000แต่ตอนนี้ราคาก็ลงอย่างที่บอกพี่
ครับ ครับ
ลงมาครึ่งหนึ่ง ใช่ พวกนี้จะเป็นปั๊ม47อ่ะปั๊ม47
ส่วนมากจะมีจานทั้งนั้นเลยเอ้าหายไปไหนเอาอ๋อดู
อ๋อแล้วพี่ไปหาหลวงพ่อช่วงปีอะไรครับ น่าจะช่วงประมาณ
46 47อยู่ช่วงนี้ครับ
อ๋อ 46 47
ครับ
แต่ก็ได้ราคาจากที่วัดมาหมดเลยเนาะส่วนใหญ่
ครับ
ไม่มีปั๊มเนื้อเงินบ้างพี่รุ่นแรกอะไรเงี้ย ถ้ารุ่นแรกมันจะแพงกว่ารุ่น47อีก
รุ่นแรกมีแต่ทองแดงทองแดงหรือนวะไม่แน่ใจครับ
ผมดูให้พี่
ผมไม่ได้เอามา
595
อ๋อเหลืออีก
อ๋อ <laughs> เอาเก้าอี้มานั่งได้นะครับพี่ข้างหลัง
ครับไม่เป็นไรครับ
แล้วหลวงพ่อรวยมีไหมพี่ ได้ไปหาท่านไหม
หลวงพ่อรวยมี ทวดรวยอยู่องค์เดียวเองไม่ได้ไปจับไปเล่นเลย
อ๋อ อืม
เป็นพิมพ์สองหน้า
ส่วนใหญ่พี่เล่นพระหลวงพ่ออะไรมั้งครับ
แต่ก่อนก็จับมั่วไปหมด
อืม
พอมาช่วงหลังนี่ก็มาหลวงพ่อเพี้ยนแล้วก็ช่วงหลังนี่ก็สเปะสปะ
ครับ
<laughs> ไม่ได้อะไร
พี่ก็มีพระกิ่งด้วยพระกิ่งอาคัตโม
สองชุด
สองชุด
ตอนแรกว่าจะแบ่งชุดเดียวพอดี
ครับพี่
ต้องการตังไปให้หลานเข้ามหาลัยหน่อย <laughs> เสียค่าเทอม
อ๋อครับพี่ เสียค่าเทอมใช่ไหม
<laughs> ที่ว่าน่าจะเลี่ยมใช้อยู่
อ๋ออันนี้ใช่ไหมพี่
ข้างล่างจะติดอันนั้นอยู่ติดกาวอยู่
อืม เจ้าสัวก็ซื้อมายังอยู่เลย
ยังเต็มเลย
<laughs> ยังเต็มเลยพระเยอะไปหมด ประมูลกันก็พันนิดๆพี่ตอนนี้อันเนี้ย
<laughs> แล้ว
ครับพี่
เออ47นี่มีอยู่ห้าหกองค์ แล้วก็
47จะมีช่วงหนึ่งที่แพงมากตอนนี้ก็ราคาปั๊มลงมาเยอะเยอะกว่า39อีกครับ
ต่ำ อืม
ที่39ราคาดีกว่าเป็นตอน นี้ อันนี้ไมคอน
สภาพเปิดนิดหน่อยก็บอก
ครับพี่ ฟิวโดนอากาศหน่อย ของหลวงพ่อที่มีราคามันต้องเป็นพวกนี้มากกว่า
47
47 39แค่ 2รุ่น
อืม ครับ
53ยังถูกเลย53ปั๊มก็ยังแค่100กว่าบาทถึง 200ตอนเนี้ย
ครับ
แต่ถ้าเป็นหลักพันก็จะมี47กับ39ที่ยังพอขายได้นอกนั้นก็
อืม
เขาจะนิยมเหรียญกันมากกว่า
ตอนเก็บก็ไม่ได้คำนึงว่าจะปล่อยจะอะไรก็ไม่ได้เก็บเนื้อเงินเนื้ออะไรเลย
อ๋อเพราะเราจะเก็บไว้อันนั้นอยู่แล้วเนาะ 13,000 14,000ประมาณ 14,000อะพี่ชุดเนี้ยไม่รวมอันนี้นะ
อืม
ใช่ครับ
ไม่ถึง15,000หรอครับ
พวกนี้มันขายแทบไม่มีราคาเลยจริงๆผมไม่เอาก็ได้ตรงเนี้ย
โอ้ย เออ
เอาแค่ตรงนี้ก็พอถ้า13เพราะผมตีอันเนี้ยผมตีให้พี่ 1,000ผมไม่น่าจะขายได้ถึงหรอกเพราะว่าองค์หนึ่งบางเนี่ยอย่างพวกเนี้ยไม่ถึง100เลย
อืม อืม ครับ
ใช่แต่ก็ตีถั่วให้พี่ไป
อืม
ใช่
อันนี้เนื้อเป็นเนื้อ
อันนี้ไม่ใช่เงินนะไมคอน
ไมคอนใช่ไหมครับ
ใช่ไมคอนครับ
อืม
ไมคอนทองแดง
ครับ
อย่างพิมพ์ใหญ่ก็ยังขายได้แค่100พิมพ์เล็กก็ไม่ถึง100 ใช่ก็ตีให้พี่เหมือนถั่วๆไป
อืม
ครับพี่
พันกว่าบาท
ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้เอามา
ไม่ได้สูงเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นนวะก็ 2,000 กว่า
อืมอืม
แต่พวกเหรียญดีกว่านะแต่ถ้าพี่มีพวกเนี้ย เนี่ยพวกโซนพวกเนี้ยมันจะเป็นหมื่นเหรียญหนึ่งนะ
ครับ
ใช่พวกเนี้ยเขาจะมีน้อย
อืม
มีแค่90เหรียญ89เหรียญอย่างเงี้ย พวกเนี้ยเขาจะยังได้ราคาอยู่
ชุดหลังนี่ไม่ได้เล่นเลยตั้งแต
ไม่ได้เล่นเลยใช่ไห่ม
ก่อนหลวงพ่อเสียนะครับไม่
ครับพี่
ได้จับไม่ได้เล่นหาอะไร
อืม
เอา15
โอเคพี่
ครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องไปลุ้นเราเนี่ย โอเคเนาะก็จบชุดนี้กับพี่ไป 15,000 บาทยังไงขอบคุณพี่มากครับอุตส่าห์เดินทางจากสุพรรณมาแบ่งปันให้เนาะโอเคเดี๋ยวทำการโอนตังค์ให้พี่เขาแล้วใครมีพระเครื่องก็สามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่
ครับ สุพรรณบุรี ครับผม
ID Line นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.